ณเดชน์ คูกิมิยะจากแรงปรารถนา
คุณทนงตัวเองว่าเป็นหงส์แล้วเหยียดผมเป็นแค่อีกาย แต่คุณลองกลับไปค้นหาตัวเองใหม่อีกทีนะ คุณก็คงจะพบแล้วมั้ง ว่าตัวคุณเป็นหงส์แค่เปลือกนอก หยุดนะ
จะเจอณเดชน์จากเอ่อเล่นละครเรื่องแรกของณเดชน์ใช่ไหมคะรู้สึกว่าเด็กคนนี้มีแววตาที่ลึกซึ่งจริงๆแล้วสำหรับนักแสดงเนี่ยแววตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ผมขอบอกคุณไว้ตรงนี้นะ ว่าเลิกยุ่งกับนวีซะ ไม่งั้นจะหาว่าผมไม่เตือน
จริงๆจากว่าในเรื่องแรงปรารถนาเนี่ยเป็นละครที่พลิก character ของณเดชน์ซึ่งอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นแววตาของณเดชน์ทำงานได้แบบมหัศจรรย์มากเลย
คือไม่ว่าพี่จะพูดอะไรครั้งแรกเขาจะเก็บแล้วเขาก็จะเอาไปพัฒนาต่อเหมือนกับการร้องไห้แล้วเขาไม่เคยทดท้อท้อถอยกับการ จะต้องทำให้ได้อย่างที่ผู้กำกับผู้กำกับต้องการหรือว่าเขาก็จะพยายามอยู่ตรงนั้น
ผมไม่ห้านะครับที่ไม่มีวาสนา ถึงไม่ได้เกิดมาเป็นลูกของคุณอาแท้ๆครับ
พี่เขาแบบพัฒนา แบบเหมือนแบบพริบตายังไงก็ไม่รู้ค่ะคือแบบคือทุกอย่างมันดูนิ่งขึ้นอาจจะด้วยการที่เขาโตขึ้นด้วยอะค่ะทุกอย่างจะนิ่งขึ้นทุกอย่างจะแบบว่าลึกขึ้น
ผมไม่ยอมหย่า ยังไงผมก็ไม่ยอมหย่ากับคุณน่ะ
ฉันเกลียดนาย เลิกยุ่งกับฉันสักที ขอให้พี่ได้รางวัลนี้นะคะเพราะว่าย่ารู้ว่าจริงๆแล้วพี่เป็นคนที่ตั้งใจมากแล้วเป็นคนที่ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกบทบาทที่ได้เล่นค่ะแล้วก็ you the best <laughs> ขอให้ได้นะคะ